เพื่อนพี่น้องที่อยู่ในอเมริกา ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างคะ เพื่อนบ้านเปิดเพลงเปิดหนัง เสียงดัง จัดปาร์ตี้ดึกดื่น ส่งเสียงรบกวน รวมไปถึงบางครั้งปล่อยหมาเห่ายาวนาน หลายนาที และดูดกัญชา ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่ว ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย มีพี่น้องถามเข้ามานะคะว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง จะต้องจัดการอย่างไร อเมริกาอยู่ให้เป็นคลิปนี้ พี่มดจะมาบอก ห้า วิธีจัดการเพื่อนบ้านตัวแสบ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็จะได้ไอเดียแก้ปัญหาเรื่องนี้จ้ะ คลิปนี้พี่มดจะแบ่งออกเป็น สาม เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือดูดกัญชา สอง คือเสียงหมาเห่า สาม คือเปิดเพลงเสียงดัง ซึ่งวิธีการหลักการแก้ปัญหาเนี่ยทั้งสามเรื่องนี้มันก็จะเหมือนเหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยมันจะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากกฎระเบียบของอพาร์ตเมนต์แต่ละแห่ง แล้วก็กฎหมายของแต่ละรัฐมันก็จะต่างกัน ดังนั้นก็ฟังไปทีละเรื่องนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากเรื่องดูดกัญชาก่อน ไม่ว่าคุณจะดูดบุหรี่ดูดกัญชาดูดซิการ์ก็ตามแต่นะคะ
ณ ปัจจุบันนี้กัญชายังถือเป็นสารเสพติดที่ผิดกฎหมายในระดับ federal นะคะ ซึ่งพี่มดจะพาทุกคนมาดูบทความของวอชิงตันที่เขาได้รายงานข่าวเอาไว้ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับกัญชาในแต่ละรัฐ ซึ่ง ห้าสิบ รัฐจะมีกฎหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่ทางวอชิงตันเนี่ยเขาได้รายงานข่าวล่าสุดเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ เขาได้รายงานว่าณปัจจุบันนี้มีจำนวน ยี่สิบสี่ รัฐ รวมถึงวอชิงตัน ดีซี ที่อนุญาตให้ใช้กัญชาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งในเรื่องของการสูบเพื่อความบันเทิง และใช้ทางการแพทย์นะคะโดยที่มีเพียง สิบเจ็ด รัฐเท่านั้น ที่อนุญาตให้ใช้กัญชาได้เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ ส่วนอีก เก้า รัฐนั้น กัญชายังเป็นเรื่องของ อ่า ยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่มดจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูแผนที่ไปดูแมปนะคะ อยากจะให้ทุกคนมาอ่านบทความนี้ด้วยตนเอง เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนะคะ เรามาดูที่แมปนะคะ เดี๋ยวทุกคนเข้าไปดูในแต่ละรัฐที่ตัวเองอยู่นะคะ ซึ่งสีเขียวเนี่ยเขาก็จะบ่งบอกเลยว่าเป็นรัฐที่อนุญาตให้ใช้กัญชาได้ทั้ง สอง กรณีคือสูบเพื่อความบันเทิงและใช้ทางการแพทย์ ส่วนตรงสีเหลืองเนี่ยก็คือสามารถใช้กัญชาได้ทางการแพทย์เท่านั้น ส่วนสีขาวเนี่ยเขาระบุเลยว่า illegal คือผิดกฎหมาย จะสูบก็ผิดจะใช้ทางการแพทย์ก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกัน ซึ่ง เก้า รัฐนี้จะมีรัฐไอดาโฮ อินเดียนา แคนซัส เนบราสกา นอร์ทแคโรไลนา เซาท์แคโรไลนา เทนเนสซี วิสคอนซิน และไวโอมิงนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณดูดกัญชาในบ้านของคุณในอพาร์ตเมนต์ของคุณเนี่ยแต่ว่ามันไปรบกวนเพื่อนบ้านนะ อันนี้เนี่ยมันก็จะมีกฎหมายนะคะ บางรัฐเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะดูดกัญชาใน garage โรงจอดรถหรือตรงระเบียงบ้านคุณหรือว่าหลังบ้านก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากลิ่นหรือ มันกระจายไปไปถึงเพื่อนบ้านหรือว่าไปรบกวนเพื่อนบ้านอย่างแรงอันนี้เนี่ยนะคะ เพื่อนบ้านเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องหรือมีสิทธิ์ที่จะขอร้องให้คุณ หยุดสูบหรือว่าอาจจะขอให้คุณเนี่ยนะคะไปสูบตามร้าน เพราะว่ามันก็จะมีร้านที่เขาเรียกว่าร้าน tobacco ที่คุณสามารถจะไปดูดกัญชาไปดูดบุหรี่ไปดูดอะไรอะไรแบบในร้านน่ะนะใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่ดูดกัญชาสมมติถ้าเกิดว่าคุณอยู่อพาร์ตเมนต์แบบนี้ซึ่งในอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับแอร์รวมฮีเตอร์รวมมันจะเป็นเป็น center แล้วไอ้ควัน ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่หรือว่าไอ้ควันที่ดูดกัญชาเนี่ยมันจะเข้าไปตามไอ้ท่อแอร์ท่อฮีเตอร์แล้วมันก็จะไปแบบว่ากลิ่นมันจะไปถึงห้องข้างๆด้วยแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นการรบกวนคนที่เขาไม่ดูดกัญชา ดังนั้น ขั้นแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทนกลิ่นกัญชาไม่ไหวเนี่ย พี่มดแนะนำข้อแรกคือคุณจำเป็นที่จะต้องคุยกับเพื่อนบ้านของคุณ หรือว่าเพื่อนไอ้ข้างๆห้อง neighbor apartment ข้างๆเนี่ยนะคะ คุยอย่างแบบเคารพสุภาพนุ่มนวลพูดในเชิงที่ขอความเห็นใจของกับเขานะคะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะว่าคนที่สูบจะไม่รู้หรอกว่ามันเหม็นขนาดไหนไอ้คนที่มันไม่สูบเนี่ยแหละมันจะเหม็นหนักกว่า คือคนที่มีผลกระทบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น second hand smoke นะ ไม่ว่าคุณจะดูดกัญชาดูดบุหรี่หรือดูดซิการ์อะไรเงี้ย คนที่ได้กลิ่นควันเนี่ย คนที่ไม่ได้ดูดเขาจะเหม็นกว่าคนที่ดูดนะ ซึ่ง เราอาจจะคุยกับเขาดีๆ บอกเหตุผลเขาไปก็ได้ว่าเรามีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหืดหอบ หรือว่าไอ้พวกกลิ่นกัญชาอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็น trigger ทำให้เราเป็นไมเกรนปวดหัว หรือว่าในบ้านเราเนี่ยมีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยจะทำให้ลูกเราเหมือนแบบเจ็บป่วยไม่สบายแบบง่ายๆ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุยกับเพื่อนบ้านของคุณตัวต่อตัวก่อนนะคะ อ่ะสมมุติบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ๆหนูไม่กล้าไปคุยเผชิญหน้ากับเขาหรอกเขาน่ากลัวหรือว่ามันแบบดูแล้วไม่รู้จะคุยยังไงไม่กล้าพูดอ่ะทีนี้วิธีจัดการที่สองก็คือว่าคุณจะต้องเป็น detective เหมือนกับว่ารู้จักสังเกตการอย่างแรกเนี่ยคุณจะต้องไปเช็คกฎระเบียบของอพาร์ตเมนต์หรือกฎระเบียบของ community แถวๆนั้นเนี่ยนะคะดูว่า ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์ก็ต้องไปเช็คดูว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยในสัญญาเช่าต่างๆเนี่ยเขาอนุญาตให้สูบบุหรี่หรือสูบกัญชาในอพาร์ตเมนต์นั้นหรือเปล่าใน unit นั้นมันสูบได้หรอ เราต้องรู้ก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างบาง unit บาง section บาง building มันจะมีโซนที่เขา เปิดให้สำหรับคนที่เช่าหรือว่าซื้อแบบที่สูบบุหรี่มันจะมีโซนแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละรัฐแต่ละเมืองมันจะต่างกัน เราต้องรู้กฎระเบียบของสถานที่ที่เราอยู่ก่อนอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่าอพาร์ตเมนต์เนี้ยมันมีกฎเกณฑ์ว่าเฮ้ยห้ามสูบบุหรี่ในห้องห้ามสูบบุหรี่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันผิดกฎอ่ะทีนี้เราก็จะรู้แล้วอ่ะว่าคนนี้เนี่ยเขาทำผิดกฎใช่ไหมคะ ทีนี้ เราก็ต้องดอยสังเกตดูว่าแล้วไอ้แถวแถวบริเวณนั้น area ที่อยู่เนี่ยมันมี section หรือมันมีโซนสำหรับจัดจัดเอาไว้ให้คนสูบบุหรี่สูบกัญชาแยกหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยบางทีมันจะมีซึ่งจะแบบเหมือนกับไกลออกไปห่างจากตัว building ที่ที่คนอยู่อาศัยเนี่ยประมาณระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแถวนั้นเนี่ยมันมีร้านที่สูบกัญชาได้หรือเปล่า เพราะว่าสมัยนี้มันมีเยอะมากนะคะ มันจะมีร้านมี shop เลยอะที่คุณสามารถจะเข้าไปดูดกัญชาไปดูด cigarette cigar มันมี service นั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้ข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ถ้าไม่กล้าเผชิญหน้าแนะนำให้เขียนเป็นจดหมาย จดหมายแบบ anonymous anonymous ภาษาไทยก็คือจดหมายนิรนามมือไม่ได้ลงชื่อเรา เวลาที่เขียนจดหมายเนี่ยคุณก็จะต้องบอกไปเลยนะคะว่าอ่ะ you กฎระเบียบของอพาร์ตเมนต์เนี่ย มันห้ามสูบบุหรี่ห้ามสูบกัญชานะ แล้วแบบ you ฝ่าฝืนกฎน่ะ แล้วจริงๆเนี่ย you ควรที่จะต้องไปสูบในพื้นที่ที่เขาจัดเอาไว้ให้ หรือว่ามันก็จะมีร้านที่จะให้ you สูบได้เนี่ย you ก็ควรจะไปตรงนั้น ทีนี้เนี่ยไอ้กลิ่นกัญชากลิ่นบุหรี่อะไรของคุณเนี่ยมันมารบกวนเพื่อนบ้านนะ แล้วมันทำให้เราเนี่ยมีอาการเจ็บป่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ว่าไปเวลาเขียนจดหมายเนี่ยเขียนให้มีเหมือนมีหลักฐานเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วก็ลงว่าเป็น anonymous ก็คือนิรนามนะ แล้วก็ส่งไปให้เขาจะแบบไปไปใส่ในแบบกล่องจดหมายในห้องอพาร์ตเมนต์เขาหรือจะส่งเป็นเมลส่งอะไรที่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกชื่อผู้ส่งนั้นแหละค่ะ ส่งไปให้เขา แล้วก็คอยสังเกตการว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า ต่อมาขั้นที่สาม สมมุติว่าไอ้วิธีการที่สองมันไม่ได้ผล ขั้นที่สาม เราจะต้องแจ้งกับ landlord หรือว่า apartment building manager นะคะ ให้เขาทราบให้เขารับรู้ถึงความเดือดร้อนของเรา ก่อนที่เราจะไปแจ้ง landlord นั้น พี่มดแนะนำให้เราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านหรือ neighbors คนอื่นๆ อีก สามสี่ คน เป็นการ survey ว่าเขาได้รับความเดือดร้อนรู้สึกมึน มึนเมา มึนงงกับกลิ่นกัญชามันรบกวนเขา คือเหมือนเขามีความรู้สึกมีความเดือดร้อนเหมือนกับเรา มันคือการหาแนวร่วมนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีพยานบุคคล มันจะทำให้สิ่งที่เราพูดนั้นหนักแน่นน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วมันก็ไม่ใช่เราที่เดือดร้อนคนเดียว มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย เพราะว่าก่อน เพราะว่าถ้าเกิด landlord หรือ building manager เนี่ยเขารับรู้ถึงความเดือดร้อนของเรา ซึ่งไม่ใช่ของเราคนเดียวแต่เป็นของแบบว่าคนหลายๆคนเนี่ยเขาจะ take action เร็วมาก เขาจะจัดการให้เราแบบเรียกว่าเร็วกว่าที่เราเนี่ยเดือดร้อนอยู่คนเดียวไง โอเคป้า make sense ป่ะ ทีนี้แล้วเวลาที่เขียนจดหมายไปเนี่ย ไม่ใช่เขียนจดหมาย พี่มดจะแนะนำให้แบบอาจจะโทรคุยหรือเข้าไปคุยแบบ in person ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมีเหมือนกับว่ามีหลักฐานที่เราเก็บมาก่อนนะจากข้อสองเมื่อกี้แหละว่าเขาดูดกัญชาแบบอ่ะช่วงไหนดูดนานไหมมันทั้งวันทั้งคืน หรือมันแค่เป็นช่วงแบบช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายอะไรแบบนี้เราจะต้องมีdetail นิดนึงนะคะ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่า neighbor เนี่ยเขาฝ่าฝืนกฎเช่นว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่แบบห้ามสูบบุหรี่ห้ามสูบกัญชาในนั้น เราก็สามารถที่จะเขียน report หรือว่าเหมือนเก็บเก็บสถิติของเราเป็นรายงานว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกกลิ่นบุหรี่กลิ่นกัญชาหรือกลิ่นซิการ์อะไรถ้าเกิดว่ามันสูบอยู่ในห้องหรือในอพาร์ตเมนต์หรือในสถานที่ที่มันแคบๆเนี่ยมันจะทำให้แบบกำแพงเนี่ยมันก็เหม็นแม้กระทั่งพรมเฟอร์นิเจอร์กลิ่นพวกนี้มันจะติดอยู่นานมากแล้วจะทำให้กำแพงเหลืองด้วยนะซึ่งเราก็จะบอกถึงความเสียหายที่ทาง landlord จะได้รับแล้วเราก็จะบอกถึงความเสียหายที่มันมีผลกระทบต่อสุขภาพของเราแล้วก็เพื่อนบ้านของเราเวลาที่จะ report อะไรเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานเป็นเหตุเป็นผลนะคะทีนี้ อ่ะพอเราแจ้งกับ landlord ไม่ว่าจะเป็นการโทรคุยหรือเป็นการ walk in เข้าไปคุยกับ landlord หรือ manager ต่อหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องถามเขาว่าคุณจะจัดการอย่างไรนะซึ่งพอหลังจากคุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะเรา report เขาไปเรียบร้อยแล้วพอกลับมาจากวันนั้นก็แนะนำให้ step ที่สี่นะคะ step ที่สี่ก็คือการเขียนสรุปเป็นเหมือนกับ statement ที่เราได้คุยกับ landlord หรือเราได้คุยกับ manager นะคะว่าเราได้มีการแจ้งว่า neighbor ดูดกัญชาอย่างนี้มันทำเกิดมันทำให้เกิดความเสียหายแบบนี้แบบนี้แล้ว landlord หรือ manager เนี่ยแจ้งหรือว่าสัญญาว่าจะจัดการให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งเขาอาจจะเป็นลักษณะที่แบบใช้ลักษณะ warning อาจจะเป็นจดหมาย warning อาจจะเป็นโทรศัพท์ warning อะไรก็แล้วแต่ที่ landlord หรือหรือว่า manager เนี่ยบอกว่าจะทำนะคะเราต้องเขียนสรุปว่าเราคุยอะไรกันไปบ้างแล้วเขาบอกว่าจะทำอะไรแบบนี้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ขอแบบส่งอีเมลไปตอนที่เราไปคุยกับ landlord หรือคุยกับอ่า manager ใช่ไหมคะเราอะควรจะมีชื่อมีนามสกุลมีเบอร์ติดต่อมีอีเมลมีมีข้อมูลของเขาอะเราจะได้รู้ว่าเราไปคุยกับใครแล้วเขาจะทำอะไรให้เราบ้างใช่ไหมคะพอที่เราเขียนสรุป
เป็น statement เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งอีเมลไปให้เขา มันจะได้มีหลักฐานน่ะนะหลักฐานว่าคุยอะไรกันแล้วตกลงว่าจะจัดการอะไรให้กัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรอบอกว่าเราจะรอฟังอัปเดต เราจะรอฟังผลว่ามันเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเขาดีขึ้นไหม หรือว่าเขายังคงที่แบบมีพฤติกรรมเช่นเดิมอ่ะ ขั้นที่ห้านะคะ คือการแจ้งตำรวจหรือ file complaint ฟ้องร้องจ้างทนายฟ้องไปเลยจ้ะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะแจ้งตำรวจหรือคุณจะจ้างทนายฟ้องร้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกฎหมายของรัฐและเมืองที่คุณอยู่นะคะ เพราะว่ากฎหมายในเรื่องการควบคุมกัญชานั้นในแต่ละรัฐมันแตกต่างกัน มันจะมีรัฐที่กฎหมายเขาให้อิสระเรียกว่า เหมือนกับ กัญชาเนี่ยสูบเพื่อความบันเทิงหรือว่าคุณไปสูบในที่สาธารณะ คือมันจะมีดีกรีที่ต่างกันเหมือนแบบว่าคุณทำได้ยกตัวอย่างแบบโคโลราโดหรือว่าไปเที่ยวลาสเวกัสมันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่แบบโอ้โหเดินไปนะใครๆก็แบบสูบกัญชาเป็นแบบปุ๋ยๆอะไรแบบนี้มันจะเป็นโซนเป็นเฉพาะบางที่บางเมืองแล้วก็บางรัฐ ถ้าเกิดว่า คุณอยู่ในรัฐที่ เขาออกกฎหมายมาว่ากลิ่นของกัญชาหรือว่าการสูบกัญชาในที่สาธารณะยังเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องยังยังถูกควบคุมอยู่แบบนี้คุณก็สามารถที่จะแจ้งตำรวจได้นะคุณต้องไปเช็คกฎหมายเกี่ยวกับกัญชาในรัฐที่คุณอยู่ก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่า เรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเรื่องกลิ่นเรื่องควันเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเอาเรื่องเขาได้มันจะมีกฎหมายตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น nuisance nuisance คือมันคือการสร้างความรำคาญให้กับบุคคลหรือให้กับทางสาธารณชนอะไรแบบนี้คุณต้องไปดูว่า เขาเพื่อนบ้านคุณเนี่ยเขาทำผิดกฎหมายตัวนี้หรือเปล่านะคะสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันมีกฎหมายตัวนี้คุ้มครองอยู่คุณก็สามารถที่จะโทรแจ้งตำรวจได้นะถ้าเกิดว่าไอ้กลิ่นควันกัญชาเนี่ย จากเพื่อนบ้านเนี่ยมันลอยมารบกวนคุณน่ะใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่คุณจะโทรแจ้งตำรวจเนี่ยคุณก็จะต้องมีเหมือนแบบเอกสารหลักฐานที่แน่นปึกมากพอสมควรนะคะว่าคุณได้ทำอะไรมาบ้างแล้วก่อนที่คุณอยู่ๆจะไปโทรแจ้งตำรวจนั้นไอ้กลิ่นกัญชาเนี่ย เหมือนกับว่ามันมันแบบรบกวนคุณอย่างไรบ้างมันแค่กลิ่นหรือว่ามันมีผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรงถ้าเกิดว่ามันมีผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรงเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเอกสารหลักฐานจากแพทย์หรือจากหมอนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคหืดหอบแล้วก็แพ้พวกกลิ่นควันบุหรี่กลิ่นควันกัญชาเนี่ยคุณสามารถที่จะไปทำเทสได้ หมอก็สามารถที่จะ test ออกมาได้ว่าสารเคมีบางตัวนะที่มันอยู่ในบุหรี่อยู่ในกัญชา หรือว่ากลิ่นบางอย่างเนี่ยมันจะไป trigger หรือมันจะไปกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยอาการหืดหอบหรืออาการภูมิแพ้ของคุณเนี่ยมันกำเริบขึ้นมา คุณก็จะต้องมี document มีเอกสารหลักฐานที่เป็นหมอเนี่ยยืนยันอันเนี้ยคุณถึงจะแจ้งตำรวจหรือคุณคุณถึงจะไปเอาเรื่องเขาได้อะจ้ะ ในการฟ้องร้องก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่คุณจะไป make case เพื่อที่จะไปฟ้องร้องเพื่อนบ้านไอ้เรื่องที่เขาดูดกัญชาแล้วส่งความส่งกลิ่นเหม็น สร้างความรำคาญให้กับคุณได้ คุณจะต้องแบบผ่านขั้นตอนไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่มาแล้วนะคะ ก็คือคุณควรที่จะต้องแบบไปคุยกับเพื่อนบ้านคุณตัวต่อตัวก่อนแล้วถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบว่ามีเอกสารหลักฐานว่าเอ้ยเพื่อนบ้านคนอื่นก็โดนรบกวนเหมือนกัน คุณจะต้องแบบเหมือนกับเคยไปแจ้งกับ landlord แล้ว เคยไปแจ้งกับ apartment building manager หรือว่า community เรียบร้อยแล้ว แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรให้คุณได้ คุณถึงจะแบบว่าไปแจ้งตำรวจ หรือว่าคุณถึงแบบว่าจะไปจ้างทนายมาฟ้องร้อง และการจ้างทนายที่จะทำเคสลักษณะนี้เนี่ย คุณต้องไปจ้างทนายที่เขาเรียกว่า real estate lawyer นะคะ หรือทนายด้านอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะ ซึ่งทนายเขาก็ต้องย้อนกลับไปถามคุณแหละ ก่อนที่เขาจะมาแบบว่ารับเคสฟ้องร้องเนี่ย เขาก็ต้องถามว่าคุณมีเอกสารหลักฐานอะไรมาบ้างแล้ว คุณทำอะไรมาบ้างแล้ว ก่อนที่อยู่ๆคุณจะไปฟ้องเขาได้นะคะ เพราะว่าในตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่านึกถึง ถ้าเกิดว่าไปขึ้นไปขึ้นศาลกันปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ได้มีกฎหมายตัวไหนที่แบบระบุมาว่าศาลสามารถที่จะส่งเรียกว่าออกคำสั่งลงโทษให้กับคนที่สูบกัญชาแล้วแค่กลิ่นกัญชามันมาสร้างความรบกวนให้กับเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ คือคือมันอาจจะแบบว่าเคสมันอาจจะไม่ คือมันมันไม่สามารถที่จะ make case ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยไอ้กลิ่นกัญชาหรือว่ากลิ่นสารเคมีต่างๆเนี่ยมันทำให้มันทำลายสุขภาพร่างกายของคุณ แล้วมีหมอเนี่ยยืนยันแล้วคุณมี หลักฐานการตรวจมาพิสูจมายืนยัน อันนี้เขาก็สามารถที่จะ make case ได้นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่มดก็เข้าใจนะคะ คนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่สูบกัญชาเนี่ยเราก็จะเป็นเหมือน second hand smoke เราก็จะได้ รู้สึกว่ามันแบบรบกวนมันรำคาญมันทำให้เราปวดหัวมันทำให้เรารู้สึกไม่โอเค อันนี้เข้าใจเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยสามีพี่มดเขาก็สูบบุหรี่นะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนฟังคลิปนี้แล้วไม่ทราบว่าใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้างใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่บ้าง แล้วทำอย่างไรแก้ปัญหาแบบไหนมาแชร์ในคอมเมนต์นะคะ ก็เพื่อนพี่น้องหลายคนจะได้มีไอเดียด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ฟังคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สี่ห้าวิธีที่พี่มดพูดมาเนี่ยทำไม่ได้สักอย่างเลยสักวิธี พี่มดอยากแนะนำด้วยความจริงใจและความห่วงใยให้ move out ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เช่าห้องอยู่นะ ถ้าทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยแล้วต้องทนอยู่แบบไม่มีความสุขอย่าทน ให้ move out นะจ๊ะ เพราะว่ามันจะดีกับสุขภาพกายสุขภาพจิตของคุณมากกว่า โอเคป่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาใครได้หลายคน แล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบาย เดี๋ยวในคลิปหน้าพี่มดจะมาบอกวิธีจัดการเพื่อนบ้านตัวแสบที่ชอบเปิดเพลงเสียงดัง บางทีก็ตีกลองปาร์ตี้เสียงดัง หรือปล่อยหมาเห่าเสียงดังเนี่ย ขอยกยอดไปในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าคลิปนี้มันยาวมากแล้วจ้ะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย